แถวตลาดไทปทุมธานีอ่ะทุกคนเขาจะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งที่บรรยากาศอย่างดีที่สำคัญนะเมนูอาหารของเขาแต่ละอย่างเนี่ยอย่างน่ากินเลยอ่ะและวันนี้เราพาทุกคนมาที่มีนาบาร์แอนด์คาเฟ่สาขาตลาดไทร้านเขาจะอยู่ริมถนนสีขาวคลองหนึ่งฝั่งคลองหลวงเลยค่ะทุกคนเมนูอาหารของร้านนี้คือมีให้เลือกเยอะเลย
ตัว อืม
แต่ที่เราอยากลองเนี่ยจะเป็นพวกเมนูที่ทำจากปลาทูของเขาอย่างข้าวผัดน้ำพริกกะปิเมนูเนี้ยทุกคนมาเสิร์ฟนะกลิ่นนี่คือหอมมากๆชอบตัวน้ำพริกกะปิของร้านนี้มากเลยอะรสชาติคือเป็นเอกลักษณ์แล้วก็อร่อยนี่แฟนเราสั่งเป็นข้าวกะเพราปลาทูมาทุกคนในราคา
เขา เรา ด้วย
แปดสิบเก้า บาท รสชาตินี่คือจัดจ้านเลยที่แนะนำเลยนะว่าห้ามพลาดต้องเป็นต้มยำปลาทูของเขา
และ ปลาทู
ของเขามีความสดอะแล้วเนื้อก็แน่นกินคู่กับน้ำต้มยำแล้วมันลงตัวมากๆที่เราชอบสุดๆเนี่ยจะเป็นปลาทูทอดน้ำปลาของเขาคือเขาทอดมาได้กรอบมากๆอะทุกคนกินได้ทั้งตัวเลยนะโรปลาทูเมนูนี้ก็อย่างน่ากินเลยในราคา
และ เมี่ยง
หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทหนึ่งเมนูที่สายแซ่บต้องถูกใจแน่ๆคือยำขนมจีนของเขาอย่างนัวเลย
อีก บาร์บี
คิวหมูก็คือย่างมาได้อย่างดีในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทข้ามมาหน่อยเนี่ยที่ร้านเขามีดนตรีสดให้ฟังด้วยอย่างเพลินเลยอะ
ยิง บรรยากาศ
ภายในร้านก็คือตกแต่งสไตล์แคมปิ้งค่ะทุกคนมีที่นั่งในโดมด้วยร้านนี้เขาเปิดทุกวันเลยนะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืนแนะนำเลยค่ะทุกคนใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยมาลองร้านนี้กันได้เลยมาเลยค่ะทุกคนมาลองกัน
ร้าน อืม